ครับผมสวัสดีครับวันนี้มาทำกะเพราไก่นะครับผมสไตล์ฉ่ำๆนะครับไม่แห้งเกินไปนะครับเพื่อที่จะ คลุกข้าวได้อย่างอร่อยอร่อยนะครับ นี่ครับ ก็เป็นเมนูจานด่วนอีกหนึ่งจานนะครับที่ตามร้านอาหารทั่วไปนะครับจะค้าขายดีนะครับสำหรับกะเพรานะครับผมก็ เรื่องกินนะครับไว้ใจผมนะครับฮิต สูตรฮิตเมนูอร่อยนะครับสูตรง่ายแซ่บอร่อยกะเพราไก่ไข่ดาวนะครับผมครับอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจต้อม ชาแนล53ด้วยนะครับแฮชแท็กกินเที่ยวเรื่องเดียวกันนะครับครับวัตถุดิบที่สำคัญก็จะเป็นเนื้อไก่นะครับล้างให้สะอาดนะครับผมแล้วก็หมักด้วยการใส่น้ำมันเป็นนิดนึงครับผมแล้วก็ซอสปรุงรสนะครับซีอิ๊วขาวนะครับคลุกเคล้าผสมทิ้งไว้สักประมาณ 10-20 นาทีนะครับเพราะว่าไก่จะนุ่มง่ายนะครับผมแล้วก็ใช้พริกสวนพริกแดงกระเทียมนะครับปั่นรวมกันนะครับให้พอหยาบนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็มีใบกะเพรานะครับล้างใบกะเพราให้สะอาดด้วยนะครับพอใบกะเพราเขา เรียกว่าลดน้ำมานะครับไม่ว่าจะมีสารอะไรมาก็แล้วแต่นะครับล้างแช่ให้สะอาดนะครับแล้วก็สูตรผมก็ครั้งนี้จะใส่หอมหัวใหญ่ด้วยนะครับเพิ่มความหวานเพิ่มความหอมนะครับผม แล้วก็มีไข่เป็ดนะครับไข่เป็ดสำหรับการทอดไข่ดาวนะครับผมนะครับเป็นไข่ที่เขาเรียกว่าไข่เป็ดนี่ไข่แดงเขาจะมันนะครับมีความมันอร่อยกว่าไข่ไก่นะครับผมเครื่องปรุงก็จะมี ซอสหอยนางรมนะครับซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสน้ำปลาซีอิ๊วดำนะครับแล้วก็น้ำตาลทรายผงปรุงรสพริกไทยป่นนะครับประมาณนี้นะครับ ในถ้วยนี้ก็จะเป็นพริกน้ำปลา3รสนะครับครับซอย พริกสวนนะครับแล้วก็ซอยกระเทียมนะครับแล้วก็บีบมะนาวใส่น้ำตาลนิดแล้วก็ตามด้วยน้ำปลานะครับอร่อยนะครับอร่อยมากๆนะครับสำหรับพริกน้ำปลาของผมนะครับเป็นสูตรเฉพาะเลยนะครับผม นี่ครับทอดไข่ดาวเตรียมไว้ก่อนนะครับใครชอบสุกใครชอบไม่สุกนะครับเลือกได้เลยนะครับ นะครับแล้วก็ควบคู่กับพริกน้ำปลา3รสของเรานะครับ นะครับ เดี๋ยวสักครู่ครับเราจะลงมือทำแล้วนะครับผมเพื่อนๆคอยติดตามได้นะครับสำหรับพ่อครัวแม่ครัวมือใหม่นะครับแล้วก็เพื่อนๆนะครับที่อยากทานนะครับกะเพราไก่นะครับผม ตั้งน้ำมันสักนิดนึงนะครับแล้วก็ใส่ไก่ลงไปเลยนะครับผมไก่ครั้งนี้ผมใช้ครึ่งกิโลนะครับผม ใส่ไก่ลงไปเป็นการรวนไก่ให้แห้งนะครับ บางสูตรก็จะใส่พริกไปก่อนได้นะครับแล้วแต่นะครับแล้วแต่ความถนัดนะครับผม สูตรนี้เป็นการใส่ไก่ลงไปรวนก่อนนะครับ เพราะบางทีเราใส่พริกลงไปแล้วพริกมันจะไหม้นะครับพริกมันจะไหม้ไฟแรงนะครับ อันนี้เราใส่พริกที่หลังนะครับรวนให้ ไก่เขาสุกก่อนนะครับรวนให้แห้งเลยนะครับ นะครับรวนให้แห้งเลยนะครับช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะใส่หอมหัวใหญ่นะครับ ไม่ต้องแห้งมากนะครับใส่หอมหัวใหญ่แล้วก็ใส่พริกลงไปนะครับพริกที่เราปั่นนะครับ ถ้าไม่ปั่นก็โขลกเอาได้นะครับแล้วแต่ถนัดนะครับเพื่อนๆครับ นะครับแล้วก็ผัด ให้ส่วนผสมต่างๆนะครับเข้ากันดีนะครับผมเดี๋ยวสักครู่เราจะใส่เครื่องปรุงแล้วนะครับ การผัดกะเพรานี่ถ้าจะไม่ใส่ผักอะไรเลยก็ได้นะครับบางท่านก็จะใส่ถั่วฝักยาวนะครับ ครั้งนี้ผมจะใส่หอมหัวใหญ่นะครับ เพิ่มความหวานนะครับผมและความหอมนะครับเป็นคนชอบหอมหัวใหญ่นะครับจากนี้เราก็ใส่เครื่องปรุงลงไปเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสซอสหอยนางรมนะครับ น้ำตาลผงปรุงรสน้ำปลานะครับใส่ให้หมดเลยนะครับกับปริมาณนั้นด้วยนะครับผม พริกนี้จะเผ็ดนะครับผมกะเพราก็ต้องมีความเผ็ดจัดจ้านนะครับ หอมฟุ้งเลยนะครับ หอมฟุ้งหอมฉุนนะครับผม ได้ที่แล้วนะครับชิมรสชาติได้ที่แล้วก็ใส่ใบกะเพราและก็พริกแดงลงไปเลยนะครับ นะครับเดี๋ยวสักครู่เราก็จะเสร็จแล้วนะครับผัดให้ผักเขาสลดก่อนนะครับ เราจะผัดแบบไม่แห้งมากนะครับให้มีน้ำขลุกขลิกนะครับผมครับเพื่อที่จะไว้ทาน คลุกข้าวอร่อยนะครับผม นี่ครับตักใส่จานเสิร์ฟเพื่อนๆแล้วนะครับไก่ชิ้นใหญ่ๆเลยนะครับผม แล้วก็มีความหอมความหวานของ หอมหัวใหญ่นะครับนะครับ ใบกะเพราก็มีความหอมด้วยนะครับมีประโยชน์นะครับผม นี่ครับเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆครับ ครับทานคู่กับ ไข่ดาวนะครับไข่เป็ดดาวแล้วก็พริกน้ำปลาสามรสก็ได้มื้ออร่อยหนึ่งมื้อง่ายๆแล้วครับเรียกว่าเป็นอาหารที่ฮิตตลอดกาลนะครับสำหรับผัดกะเพรานะครับไม่รู้จะทำเมนูอะไรไม่รู้จะสั่งอะไรมาทานก็กะเพราไว้ก่อนนะครับผมครับน่าทานมากเลยนะครับ ครับขอบคุณครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับต้อม Channel 53นะครับกินเที่ยวเรื่องเดียวกันนะครับผมครับวันนี้เป็นเมนูง่ายๆนะครับให้ท่านได้ มาชิมกันนะครับมาชมด้วยนะครับผมและก็ไปทำตามได้เลยนะครับน่าทานนะครับผม เป็นมื้อเด็ดมื้ออร่อยครับเป็นอาหารจานโปรดอีกหนึ่งมื้อนะครับ เมนูง่ายๆราคาประหยัดนะครับเพื่อนๆครับ นะครับ นี่ครับถ่ายเพื่อนๆได้เห็นนะครับน่าทานมากๆเลยนะครับ ครับอย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจต้อม ชาแนล53ด้วยนะครับผมกินเที่ยวเรื่องเดียวกันนะครับผม นี่ครับ ใครไม่ชอบเผ็ดก็ใส่พริกน้อยๆนะครับนะครับสำหรับกะเพราแล้วมันต้องจัดจ้านนะครับผม นะครับมาทานข้าวด้วยกันนะครับผม ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ